สวัสดีครับ ภาพเหตุการณ์ที่ท่านได้เห็น ดังต่อไปนี้นั้น คือภาพแสดงเหตุการณ์น้ำท่วมเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นจริงในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ของเทศบาลนครแม่สอด และภาพเหตุการณ์นี้เกิดจากการพัฒนาสื่อมัลติมีเดียด้วยโปรแกรมการตัดต่อดีวิทัศน์ ขอเชิญท่านรับชมได้ณบัดนี้ครับ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง ที่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอตา จม น้ำท่วมไปกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุก้อง เหมือนเสียงของมัจจุราช น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เงินทนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านที่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาก็ร่มไร่แตงก็จมเสียหายไปทั่ว ที่จริงเหมือนกันหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมที่ต้องผิดหวังชอกช้ำ เช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมบ้านผ่าน น้องอยู่บ้านดอนทำไม
มันไม่จมเหรอพี่
อาทรจึงที่พัดพาไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มาลองยิ้มเลย น้ำท่วมที่ต้องผิดหวังชอกช้ำ หาฟัง น้องอยู่กลางน้ำไม่ยาทร
ก็ไม่บอกเอาเชือกก็มี
มา
ฝั่งเมื่อกี้ไม่มัดเชือกหน่อยมาเรา ลงไปสักทีนะครับ